วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบการซึมบริเวณขอบหน้าต่างที่มีปัญหาตัวนี้ดีกว่ากันซึมทั่วไปอย่างไร ตัวนี้นะครับ Plimates P เก้าห้าสอง C คือสูตรที่มีการผสมเส้นใยไฟเบอร์ทำให้มีความยืดหยุ่น แต่ในขณะเดียวกันช่วยต้านทานรอยแตกร้าว และซึมเข้าสู่ร่องได้ดี ช่วยประสานรอยร่องให้แข็งแรง กันซึมไม่ฉีกขาดง่าย เรามาดูวิธีการใช้งานกันครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมเลยครับ ผสมน้ำด้วยอัตราส่วน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์โดยอัตราส่วนของน้ำจะขึ้นอยู่กับพื้นผิว หากผิวมีรูพรุนมากให้ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากรูพรุนน้อย หรือเป็นผิวเรียบๆให้ใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอ จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว จากนั้นทาทิ้งไว้ให้แห้งในแต่ละชั้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ทาซ้ำประมาณ สองถึงสาม รอบ เนื่องจากเป็น mid coat จึงจำเป็นต้องมีสีทาทับ หากเป็นการใช้งานภายนอก เพราะ พี เก้าห้าสอง ซี ไม่ทนต่อรังสี ยู วี ครับ จากนั้นทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน และสามารถทดสอบน้ำได้เลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสินค้า หรือสนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถทักหาเราได้ที่นี่เลยครับ